กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ผมจะทำการรีวิวเกี่ยวกับ skin ฟรีของตัวปืนผมก็คือ skin camo หรือก็คือ skin ที่เราเนี่ยได้รับฟรีจากการทำภารกิจต่างๆที่ตัวปืนเนี่ยกำหนดเอาไว้ ก็จะมีพวกลายทองต่างๆลาย Platinum ต่างๆ ซึ่งในหัวข้อในวันนี้พี่ลิงเนี่ยก็จะมาแนะนำวิธีในการปลดล็อก skin เหล่านี้ว่าเราเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างรวมถึงการ spoil skin ของตัว camo ที่จะมาในอนาคตอันใกล้นี้ผมก็จะดึงข้อมูลมาจากในภาคของ PC แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ลิงขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะผมว่า skin camo กับพิมพ์เขียวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ สำหรับ skin ของตัว camo ผมก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยปืนไหนที่เรามีในระดับ uncommon กับในระดับ rare เนี่ย skin ของมันเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวลายพรางครับผมก็จะเป็นสีที่ให้ตามนี้เลยผมแต่ในกรณีที่เป็น blueprint สำหรับ blueprint เนี่ยก็คือตัว skin ของตัวปืนที่เป็นในระดับ epic กับผมกับ legendary 2อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็แยกกันนะระหว่างตัว camo กับ skin ของ blueprint โดยสำหรับตัวปืนที่เราจะสามารถใส่ตัว camo ได้ผมจะต้องเป็นตัวปืนที่เป็นในระดับ common เริ่มต้นเท่านั้นผมถึงจะสามารถใส่ลายได้นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวปืนที่เป็นในระดับ epic แล้วก็ในระดับ legendary เนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่เป็นพิมพ์เขียวผมตัวพิมพ์เขียวจะไม่สามารถใส่ลาย camo ทับตัวปืนได้นะต้องระวังอย่างหนึ่งนะ โดยในส่วนระดับของ skin camo ผมมันจะมี 2 อย่างหลักๆ ก็คือ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น skin ของตัวปืนในระดับ rare กับระดับ uncommon ที่เราเนี่ยจะได้จากการทำภารกิจต่างๆ หรือว่า quest ต่างๆ หรือก็คือ skin ระดับ rare กับระดับ common ปกตินะมันก็จะโดนมัดรวมกันอยู่ในหมวดนี้ ต่อมาอย่างที่2ครับผมกับลวดลายของตัวปืน โดยลวดลายในตอนนี้เนี่ยที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคอมครับผมจะมีลวดลายเนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ 7 ลวดลาย โดยลวดลายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็น 2 เกรดก็คือเกรดปกติกับเกรดที่เป็น quest พิเศษ โดยสำหรับเกรดปกตินี้ผมเมื่อเราทำการปลดเลเวลปืนถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยสามารถเริ่มทำภารกิจได้ ในแต่ละรูปแบบของตัวภารกิจ quest ที่เราจะทำในการปลดล็อกเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆผมเพราะฉะนั้นเราก็มาเจาะลึกในส่วนนี้กันทีละนิดก่อนนะ โดยสำหรับลายแรกเลยผมกับลายทรายลายทรายนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกให้ตอนตัวปืนเนี่ยอยู่ที่เลเวล4ครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บด้วยปืนถึงเลเวล4ปุ๊บลายนี้จะเริ่มปลดล็อกให้ทันที และในลายทรายเนี่ยมันสังเกตว่ามันก็จะมีลายทรายที่มีหลายรูปแบบหลาย skin หลายเวอร์ชันครับผม โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกของตัวลายทรายเนี่ยเราจะต้องทำภารกิจก็คือทำการสังหารผู้เล่นด้วยปืนกระบอกนั้นๆฆ่าให้ครบ 350 คนจะเป็นการปลดล็อก skin ในขั้นสุดท้าย แล้วก็เช่นกันว่าในส่วนของตัวลายอื่นนะผมก็ต้องการปลดล็อกเหมือนกันอย่างเช่นลายมังกรต้องการปืนเลเวล8ลายสเก็ตต้องการปืนเลเวล16ลายเสือต้องการปืนเลเวล24ลายป่าต้องการปืนเลเวล28และลายงูต้องการเลเวล 2 โดยในส่วนของเงื่อนไขในการปลดล็อกของลายมังกรนะผมภารกิจที่เราต้องทำก็คือต้องสังหารผู้เล่นด้วยปืนกระบอกนี้ 75 คน โดยการยิงแบบไม่เล็งครับผมก็คือยิงแบบไม่ซูม scope ก็ถือว่าค่อนข้างหินอยู่พอสมควรนะสำหรับเจ้าลายนี้ผม และต่อมากับลายสเก็ตเงื่อนไขในการปลดล็อกลายนี้ทั้งหมดครับผมเราจำเป็นจะต้องสังหารผู้เล่น 45 คนในระยะไกลขึ้นไปผมก็คือในระยะประมาณ 40 เมตรขึ้นไป ถึงจะสามารถปลดล็อกลายนี้ได้นะ ต่อมากับลายเสือสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกลายเสือทั้งหมดครับผมเราจะไม่ต้องฆ่าผู้เล่นทั้งหมด 125 คน โดยติดตั้งอุปกรณ์เสริมทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน และต่อมากับลายป่า โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกลายป่าทั้งหมดครับผมก็คือเราต้องฆ่าศัตรูด้วยทั้งหมด 100 คน ด้วยการ headshot เท่านั้น แล้วต่อมากับลายงูสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกลายนี้ผมก็คือเราเนี่ยจะต้องฆ่าผู้เล่น 80 คน โดยใช้ปืนที่ไม่ติดตั้งอุปกรณ์ใด ๆ ทั้งนั้น โดยสำหรับลายปืนที่กล่าวมาข้างต้นผมจะถือว่าเป็นลายปืนปกติทั่วไปที่เราได้จากการทำ quest ทั่วไปนะก็จะเป็นลายที่ทำได้ง่ายๆผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ลายใช่ไหมแต่ถ้าว่าในเวอร์ชันของ PC ผมลายเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 ลายด้วยกันนะผมที่เป็นลายที่เราสามารถทำได้ตามนี้นะซึ่งมันก็จะปลดล็อกแล้วก็มี quest ต่างๆให้ทำมากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนนี้เนี่ยก็แนะนำว่าใครที่เป็นคนเก็บสะสมลายปืนเนี่ยพยายามรีบเก็บให้ได้ในช่วงนี้ก่อนที่อนาคตเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการทำที่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วจะเก็บลายพิเศษค่อนข้างยากขึ้น โดยลายที่พี่ลิงยกตัวอย่างที่ดูผมก็จะเป็นลายโครงหัวกระดูกนะก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ และคำถามต่อมาพี่ครับ แล้วเราเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถที่จะทำ quest เก็บลายพวกนี้เนี่ยให้ได้เร็วที่สุด โดยสำหรับตัวด่านที่พี่ลิงแนะนำที่สุดครับผมก็แน่นอนว่าจะเป็นในส่วนตัวด่าน Shipment ด่านนี้เนี่ยมันข้อดีก็คือเวลาเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะเจอหน้ากันทันทีผม เวลาเราทำภารกิจอย่างเช่นฆ่าศัตรูโดยไม่ใช้ scope ยิง หรือว่าฆ่าศัตรูในการยิงระยะไกลเนี่ยด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ครบเครื่องมาก เหมาะแก่การปั๊มในส่วนตัวทำภารกิจของลายต่างๆ นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าหมวดนี้แหละคือดีที่สุดแล้วผมในการฟาร์มด่านถึงแม้ว่าจะหมดภารกิจตัวนี้ไป แต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตด่าน Shipment เนี่ยเข้าโหมด core ปกตินะก็สามารถเล่นกันได้แล้วก็ฟาร์มกันได้ในกรณีที่หมดภารกิจส่วนนี้ไปนะเอาละและต่อมาผมเราจะพูดถึงลายพิเศษกันบ้าง ก็คือจะเป็นลายที่เขียนว่านักปลดล็อก โดยลายนี้เนี่ยเงื่อนไขในการที่เราจะสามารถปลดล็อกได้เนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บลายทรายลายมังกร ลายสเก็ต ลายเสือ ลายป่า ลายงูเนี่ยให้ทุกอันเนี่ยสามารถปลดล็อกจนถึงเลเวลสุดท้ายได้ทุกอันนะผมพอเราเนี่ยปลดล็อกได้หมดทั้งกระบอก มันก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวนักปลดล็อกอันแรกออกมา นั่นก็คือ ลายสีทองหรือคือลาย gold นั่นเองครับผมที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันมากๆ และก็แน่นอนว่าสำหรับเจ้าลายสีทองนี้เนี่ยก็เป็นลายที่ค่อนข้างสวยมากเลยผม ในการที่เราจะได้มาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องปลดล็อกลายที่เป็นลายปกติพื้นฐานเนี่ยทั้งหมด 6 แบบก่อนพอปลดล็อกครบหมดจนถึงขั้นสุดท้ายลายนี้เนี่ยมันก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัติให้กับปืนกระบอกนั้นนะต้องบอกเลยว่ามันก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะลายหนึ่งเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงสำหรับคนที่ตั้งใจทำหรือใครทำเร็วหน่อยก็น่าใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงต่อการปลดล็อก 1 กระบอกครับผม โดยเอาจริงๆในส่วนของความยากของมันนะผมก็คือมันจะมีบาง quest ที่มันไม่เหมาะกับปืนบางกระบอก อย่างเช่น ต้องฆ่าศัตรูโดยการที่เราเนี่ยยิงหัว หรือฆ่าศัตรูโดยที่เราเนี่ยไม่คุม scope อย่างเช่น sniper เนี่ยเจอ quest พวกนี้เข้าไปเนี่ยก็แทบจะหน้าหงายกันเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การปลดล็อกปืนบางกระบอกที่เป็นปืนทองเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆนะโดยส่วนของภาพเหล่านี้เนี่ยพี่ลิงก็ขอยืมมาจากในเพจของ Official หลักเลยแล้วกันนะเพราะว่าพี่ลิงไม่มีเวลาในการเก็บเลเวลลายให้ดูนั่นเองนะก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ และแน่นอนว่าตัวลายเนี่ยนอกจากอาวุธปืนหลักที่เราสามารถทำได้แล้วผมอาวุธปืนรองต่างๆ อย่างเช่นปืนพกหรือปืน SMRS ปืน FJ18 เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกัน แต่ในส่วนนี้เนี่ยภารกิจในการปลดล็อกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปผมพี่ลิงเนี่ยไม่ได้ทำการเก็บข้อมูลมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะใครที่สนใจจะทำเนี่ยก็สามารถทำกันได้นะและที่มันค่อนข้างยากอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือในส่วนตัวอาวุธ melee แน่นอนว่าอาวุธ melee ของเราผมก็สามารถที่จะทำในส่วนตัวลายได้เหมือนกันนะแต่เงื่อนไขในการปลดล็อกเนี่ยก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโหดหินอยู่พอสมควร ยิ่งเป็นมีดเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีดเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ทำปลดล็อกยากที่สุดแล้วนะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าลายพิเศษเนี่ยจะมีเพียงแค่ลายโกเนี่ยลายเดียวต้องบอกเลยว่าคิดผิดครับผม เพราะว่าลายพิเศษเนี่ยมันมีทั้งหมด 2 ลายณ patch เวอร์ชันปัจจุบันนี้ผม อีกลายหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือ ลายแพลตินัมซึ่งระดับความยากของมันนะผมก็จะคูณประมาณเกือบๆ3เท่าของลายที่เป็นโก ยากตรงไหนวิธีการปลดล็อกยังไงก็มาฟังกันดีกว่านะ โดยในส่วนของภาพประกอบเนี่ยเนื่องด้วยลายแพลตินัมเนี่ยมันทำค่อนข้างยากครับผมพี่ลิงก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีภาพประกอบใน mobile เท่าไหร่นะก็เลยจะยืมภาพประกอบจากใน PC มาประกอบแล้วกันนะ สำหรับเงื่อนไขในการทำในส่วนตัวลายแพลตินัมครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกในส่วนของตัวปืนที่เป็นโก ทุกกระบอกที่อยู่ในสายเดียวกัน ยกกรณีตัวอย่างครับผม สมมุติว่าพี่ลิงอยากได้ปืนแพลตินัมของปืนสาย SMG พี่ลิงจะต้องทำปืนทุกกระบอกที่เป็นสาย SMG อย่าง QQ9 RUS ปืนชิคอม ปืน PDW ปืน Razorback ปืน MSMC ปืน HG40 ปืน Faro ปืน GKS และปืน Cordite ทุกกระบอกนี้ที่อยู่ในสาย SMG จะต้องปลดล็อกในส่วนของตัว skin ระดับ Gold ก็คือลาย Gold ถ้าทุกปืนที่อยู่ในสายเดียวกันปลดล็อก Gold หมดปุ๊บ ระดับแพลตินัมจะปลดล็อกโดยอัตโนมัติให้นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นความโหดที่โหดมากๆเลยนะ และนี่ก็คือภาพประกอบของ skin ตัวปืนระดับแพลตินัมในภาคของ PC ครับผม ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆเนี่ยลายมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าลายเนี่ยมันจะสวยต่อเมื่อโดนแสงแดดกระทบครับผม มันจะมีความเป็นเงาวับของแพลตินัม มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยสวยเลยนะ แต่พอไปเล่น gameplay จริงเนี่ยลายมันถือว่าสวยใช้ได้เลยนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งลายเลยผมที่การปลดล็อกให้ได้เนี่ยเรียกได้ว่าโหดมาก เพราะว่าต้องปลดล็อกปืนโกในสายนั้นให้เต็ม ถ้าอยากจะได้ของปืนสาย AR ก็ต้องปลดล็อกทุกกระบอกที่เป็น AR ถ้าอยากได้ปืน LMG ก็ต้องปลดล็อกทุกกระบอกที่เป็น LMG อยากได้ปืน snipe ก็ต้องปลดล็อกทุกกระบอกที่เป็นปืน snipe ระดับ Gold หมดแพลตินัมถึงจะปรากฏออกมาให้เราเนี่ยใช้งานทุกกระบอก แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าลายเหล่านี้เนี่ยปลดล็อกครบหมดแล้วจะจบนะ ต้องบอกว่าไม่จบครับผม เพราะว่าในเวอร์ชันของ PC เนี่ยมันยังมีลายพิเศษเพิ่มมาอีก 2 ลายที่เรียกได้ว่านรกแตกกว่านี้อีก 10 เท่า มันจะเป็นลายอะไร เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันดีกว่า โดยสำหรับลายพิเศษลายต่อมาผมที่ปลดล็อกถัดจากแพลตินัมก็คือลาย Damascus โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกลาย Damascus ผมก็คือเราจะต้องปลดล็อกปืนทุก type ในเกมด้วยลายแพลตินัมครับผม หรือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆผมก็คือต้องมีปืนสาย Assault Rifle Platinum ทุกกระบอก ปืน Sniper Platinum ทุกกระบอก ปืน LMG Platinum ทุกกระบอก SMG Platinum ทุกกระบอก Shotgun Platinum ทุกกระบอก และปืนใหม่ล่าสุดอย่าง Marksman นะผมที่ Platinum ทุกกระบอกถึงจะปลดล็อกลายนี้ให้ผม แต่ยังไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยในเวอร์ชัน mobile ผมยังไม่อัปเดตเข้ามานะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปก็ได้นะสำหรับคนที่เป็นสายรีบก็ไม่ต้องซีเรียสนะ และนี่คือตัวอย่างของลาย Damascus ผมที่พี่ลิงเนี่ยเอามาจากในเวอร์ชั่นของ PC ในเวอร์ชันของ mobile เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนลายอีกเล็กน้อยผมแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่เพราะพี่ลิงเนี่ยลองเทียบลายอื่นๆกับลายในภาคของ PC แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่สำหรับลายปกตินะเพราะฉะนั้นลายพิเศษเนี่ยก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ผมแต่ว่าน่าจะสดกว่าในภาคของ PC นั่นเองเนาะถือว่าเป็นอีกลายผมที่เป็นลายพิเศษและปลดล็อกยากมากๆ มีน้อยคนมากที่จะสามารถปลดล็อกถึงลายตรงนี้ได้ ใครทำได้เนี่ยพี่ลิงเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าโคตรขยันในการเล่นเลยผมปลดล็อกทุกกระบอกในเกมให้เป็นในระดับแพลตินัมได้เนี่ยก็คือว่างกันมากเลยใช่ไหม แถมแต่ละ quest แต่ละกระบอกนี่มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆด้วยนะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยยังมีข้อดีก็คือมันจะนับเฉพาะในกรณีที่เป็นปืนหลักครับผม ในกรณีที่เป็นปืนรองอย่างเช่นปืนพกอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะแยก type ให้ครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็แน่นอนว่าความยากของมันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาอีก 3 เท่านะ เพราะว่าจะมีในส่วนของตัวมีด แล้วก็ในส่วนของตัวปืนรองต่างๆ ที่แยกจากลายนี้มาอีกเหมือนกันนะ และถ้าเกิดว่าจะถามว่าลายพิเศษเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม ต้องบอกว่าในภาค PC เนี่ยมันยังไม่หมดครับผม มันยังมีอีกลายหนึ่ง โดยลายใหม่อีกลายหนึ่งผมจะมีชื่อว่าลาย Obsidian โดยสำหรับวิธีการปลดล็อกลายนี้ผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดมหาโหดมากๆเลยนะ โดยพี่ลิงเนี่ยจะเทียบจากในภาคของ PC แล้วกันนะ ใน PC เนี่ยเขายกตัวอย่างว่าในกรณีที่สมมุติว่าเราเนี่ยจะทำปืน MP5 หรือพี่ลิงจะยกตัวอย่างแล้วกันกับปืน AK117 สมมุติว่าเราต้องทำลายนี้กับปืน AK117 เนี่ยเราจะต้องฆ่าศัตรูเนี่ยทั้งหมด 15 คนภายในกระสุน 2 นัดแรก ภายในการเล่น 1 รอบของโหมด MP เข้าใจความหมายไหมผมก็คือกระสุน 200 นัด จะต้องฆ่าให้ได้ 15 คิว ถ้าคุณทำได้ คุณก็ปลดล็อกลายนี้ไปได้เลยผม ซึ่งโอ้โห มันพูดดูเหมือนง่ายนะ แต่ตอนเล่นจริงครับผมฆ่า 15 kill ด้วย magazine ภายใน 200 นัดเท่านั้น ถ้าเกิดว่าการยิงในแต่ละครั้ง จะต้องฆ่าศัตรูแบบหวังผลนะผมถึงจะสามารถปลดล็อกลายนี้ได้นะ หรือในกรณีที่เป็นตัวอย่างกับปืน sniper ผม กระสุนต้องใช้เพียงแค่ 20 นัดในการฆ่าผู้เล่น 15 คน อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความยากของมันเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทของตัวปืนผมยิ่งเป็นมีด ก็จะมีระยะเวลาในการนับถอยหลังด้วยว่าต้องห้ามเกินกี่นาทีในแมตช์นั้นนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นลายที่โหดหินมากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าโคตรเก่งเลยนะในบางกระบอก โดยลักษณะของตัวลายผมก็จะเป็นลายสีดำเงาวับ โอ้โห โคตรเท่ผมบอกเลยว่าเงาวับจริงๆนะ เวลาไปเจอกับแสงแดดนี่คือแบบ สะท้อนแบบโคตรสวยงามเลยนะ ในภาพเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยนะ เพราะว่า background ของใน PC เนี่ยมันเป็นสีดำนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิววิธีการปลดล็อกลายพิเศษทั้งหมดณ patch เวอร์ชันตอนนี้ผมรวมถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ก็เรียกได้ว่าใครอยากปลดล็อกลายปืน ก็เตรียมตัวได้เลยผมลายเหล่านี้เนี่ยมาแน่นอนนะ เพราะว่ามันจะ port มาจากในเวอร์ชันของ PC นั่นเอง ใครเตรียมตัวก่อนเนี่ยแน่นอนว่าพอลายมันมาใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ได้เตรียมตัวนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผม Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ